ทำไมการให้อภัยคนอื่นคือการปลดปล่อยตัวเอง กุญแจสู่ความสงบภายในและอิสรภาพในชีวิต ในชีวิตของเราไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด ความผิดหวัง หรือการถูกทำร้ายจากผู้อื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่เชือดเฉือน การกระทำที่ไม่รับผิดชอบ หรือการทรยศหักหลัง ความรู้สึกโกรธ แค้น ขมขื่น หรือความเสียใจที่เกาะกินจิตใจ มักจะฝังรากลึกและยากที่จะสลัดทิ้ง เราอาจคิดว่าการยึดติดกับความโกรธนั้น เป็นการลงโทษผู้ที่ทำร้ายเรา หรือเป็นวิธีที่จะปกป้องตัวเองจากการถูกทำร้ายซ้ำสอง แต่ในความเป็นจริง การไม่ให้อภัยผู้อื่นนั้น กลับเป็นการจองจำตัวเราเอง ไว้ในคุกแห่งความทุกข์ทรมาน การไม่ยอมปล่อยวางความโกรธแค้น เป็นเหมือนการที่เราดื่มยาพิษ แต่กลับหวังให้คนอื่นตาย บทความนี้จะเจาะลึกถึงเหตุผลว่าทำไม การให้อภัยคนอื่น คือการปลดปล่อยตัวเอง ชี้ให้เห็นว่าการให้อภัยไม่ได้หมายถึงการลืม การเห็นด้วยกับการกระทำผิด หรือการคืนดีกับผู้ที่ทำร้ายเราเสมอไป แต่คือการเดินทางภายใน สู่การปลดปล่อยจิตใจจากพันธนาการของความขุ่นเคือง เพื่อนำไปสู่ความสงบภายใน อิสรภาพทางอารมณ์ และชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสุขที่แท้จริง กับดักแห่งความไม่ให้อภัย คือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น เมื่อเราไม่ให้อภัยใครบางคน เรามักจะตกอยู่ในกับดักทางจิตวิทยาหลายประการ ที่กลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น การจองจำตัวเองในอดีต การยึดติดกับความโกรธและความเจ็บปวดจากอดีต ทำให้เราไม่สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ จิตใจจะวนเวียนอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับว่าเวลานั้นไม่เคยผ่านไป การแบกรับภาระทางอารมณ์ ความโกรธ แค้น ขมขื่น และความเสียใจ เป็นภาระทางอารมณ์ที่หนักอึ้ง มันใช้พลังงานจิตใจอย่างมหาศาล ทำให้รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ท้อแท้ และไม่มีแรงที่จะทำสิ่งดีๆในชีวิต สุขภาพกายและใจที่ย่ำแย่ งานวิจัยจำนวนมาก ชี้ให้เห็นว่าการยึดติดกับความโกรธและความไม่ให้อภัย ส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างร้ายแรง เช่น เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง ปัญหาการนอนหลับ ภาวะซึมเศร้า และความวิตกกังวล การทำลายความสัมพันธ์อื่น ๆ เมื่อจิตใจเต็มไปด้วยความโกรธและความไม่ไว้วางใจ เราอาจจะแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อคนรอบข้าง หรือไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมายได้ เพราะความไม่ไว้วางใจจากประสบการณ์ในอดีต การปิดกั้นความสุขและความปิติ เมื่อใจเต็มไปด้วยความมืดมิดของความโกรธ ก็ไม่มีพื้นที่สำหรับความสุข ความปิติ หรือความรู้สึกดีๆ อื่น ๆ ทำให้ชีวิตขาดความหมายและสีสัน การให้อภัยคืออะไร ความเข้าใจที่ถูกต้อง หลายคนเข้าใจผิดว่า การให้อภัยคือการลืมสิ่งที่เกิดขึ้น การให้อภัยไม่จำเป็นต้องลืมความเจ็บปวด หรือลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่คือการปล่อยวางอารมณ์เชิงลบที่ผูกติดกับมัน การเห็นด้วยกับการกระทำที่ผิด การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเรายอมรับว่าสิ่งที่อีกฝ่ายทำนั้นถูกต้อง หรือเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่คือการแยกแยะการกระทำออกจากตัวบุคคล และเลือกที่จะไม่ให้พลังงานเชิงลบกับมัน การคืนดีกับผู้ที่ทำร้ายเราเสมอไป การให้อภัยไม่จำเป็นต้องนำไปสู่การคืนดี หรือการกลับไปสร้างความสัมพันธ์กับผู้ที่ทำร้ายเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากพวกเขาไม่ได้แสดงความสำนึกผิด หรือยังคงเป็นอันตรายต่อเรา การให้อภัยเป็นกระบวนการภายในของเราเอง การยกเว้นให้ผู้กระทำผิดไม่ต้องรับผิดชอบ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าผู้กระทำผิดไม่ต้องรับผลจากการกระทำของพวกเขา หากมีการกระทำที่ผิดกฎหมาย หรือสร้างความเสียหาย ควรดำเนินการตามกระบวนการที่เหมาะสมต่อไป การให้อภัยที่แท้จริงคือ การเลือกที่จะปลดปล่อยตัวเองจากอารมณ์เชิงลบ เช่น ความโกรธ ความแค้น ความขมขื่น และความเสียใจ การเปลี่ยนแปลงมุมมองต่อเหตุการณ์ การมองเห็นบทเรียนจากความเจ็บปวด และการเลือกที่จะไม่ให้เหตุการณ์นั้นมานิยามตัวตนของเรา การมอบของขวัญแห่งความสงบให้กับตัวเอง การให้อภัยคือการกลับมาควบคุมอารมณ์ของเราเอง ไม่ให้อารมณ์เชิงลบเหล่านั้นมาควบคุมชีวิตของเรา กลการการทำงานของการให้อภัยที่นำไปสู่การปลดปล่อยตัวเอง การให้อภัยส่งผลต่อจิตใจของเราในหลายระดับ ทำให้เกิดการปลดปล่อยอย่างแท้จริง การทำลายวงจรการย้ำคิดย้ำทำ เมื่อเราให้อภัย จิตใจจะหลุดพ้นจากการวนเวียนอยู่กับเหตุการณ์ในอดีต ทำให้เราสามารถใช้พลังงานทางจิตใจไปกับสิ่งสร้างสรรค์ในปัจจุบันได้มากขึ้น การหยุดเชื้อเพลิงของความโกรธ ความโกรธเป็นเหมือนไฟที่ต้องการเชื้อเพลิง ถ้าเราไม่ให้อภัย เรากำลังเติมเชื้อเพลิงให้ไฟนั้นลุกโชนอยู่เสมอ การให้อภัยคือการตัดเชื้อเพลิง ทำให้ไฟนั้นมอดลงและดับไปในที่สุด การดึงพลังงานกลับคืนมา การยึดติดกับความโกรธใช้พลังงานอย่างมหาศาล เมื่อเราให้อภัย พลังงานที่เคยถูกผูกมัดไว้กับความทุกข์จะถูกปลดปล่อยออกมา และสามารถนำไปใช้ในการฟื้นฟูตัวเอง การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข การเปลี่ยนผู้กระทำเป็นผู้ควบคุมชีวิตตนเอง เมื่อเราไม่ให้อภัย เราตกเป็นเหยื่อของการกระทำของผู้อื่น และถูกควบคุมด้วยอารมณ์ที่เกิดจากสิ่งเหล่านั้น การให้อภัยคือการที่เราเลือกที่จะไม่ให้อำนาจแก่เหตุการณ์ในอดีต หรือแก่ผู้ที่ทำร้ายเราอีกต่อไป เรากลับมาเป็นผู้ควบคุมชีวิตและอารมณ์ของตัวเอง การเปิดประตูสู่ความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจ เมื่อเราให้อภัย เราจะเริ่มเข้าใจว่าทุกคนมีความบกพร่อง และอาจทำผิดพลาดได้ การให้อภัยช่วยให้เราพัฒนาความเมตตาต่อผู้อื่น รวมถึงความเมตตาต่อตัวเอง การสร้างพื้นที่สำหรับความสงบและความสุข เมื่อใจปราศจากภาระของความโกรธและความขุ่นเคือง ก็จะมีพื้นที่ว่างให้ความสงบ ความสุข และความปิติเข้ามาเติมเต็ม ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานและมีความหมาย
เส้นทางการให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่คุ้มค่าที่จะลอง การให้อภัยไม่ใช่ปุ่มที่กดแล้วจบ แต่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา ความกล้าหาญและความมุ่งมั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากความเจ็บปวดนั้นลึกซึ้ง แต่มันคือการเดินทางที่คุ้มค่า หนึ่ง รับรู้และยอมรับความเจ็บปวด ขั้นตอนแรกคือการรับรู้ว่าคุณรู้สึกเจ็บปวด โกรธ หรือเสียใจ อย่ากดข่มความรู้สึกเหล่านั้น อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกถึงมันอย่างเต็มที่ ทำความเข้าใจว่าทำไมถึงเจ็บปวด อะไรคือสิ่งที่ถูกกระทบ คุณค่าใดที่ถูกละเมิด สอง แสดงออกถึงอารมณ์อย่างสร้างสรรค์ ระบายความรู้สึก อาจเป็นการเขียนบันทึก การพูดคุยกับคนที่ไว้วางใจ หรือการใช้ศิลปะบำบัด ไม่จมอยู่กับมัน การระบายเป็นการระบายออก ไม่ใช่การย้ำคิดย้ำทำ สาม เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังการกระทำอย่างเป็นไปได้ พยายามมองจากมุมของอีกฝ่าย แม้การกระทำของเขาจะผิด แต่การเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนเขา เช่น ความกลัว ความไม่มั่นคง ประสบการณ์เลวร้ายในอดีต อาจช่วยให้คุณเห็นอกเห็นใจได้บ้าง แยกแยะคนออกจากพฤติกรรม ผู้กระทำอาจเป็นคนที่มีความบกพร่อง แต่ไม่ได้หมายความว่าการกระทำนั้นถูกต้อง สี่ เลือกที่จะให้อภัย นี่คือการตัดสินใจที่ต้องทำอย่างมีสติ คุณต้องตั้งใจที่จะปล่อยวางภาระนี้ อาจเป็นการพูดออกมา ไม่จำเป็นต้องพูดกับผู้กระทำผิด แต่อาจพูดกับตัวเอง หรือพูดในใจว่า ฉันเลือกที่จะให้อภัย เป็นการให้อภัยเพื่อตัวคุณเอง ย้ำเตือนตัวเองว่า คุณทำสิ่งนี้เพื่อปลดปล่อยตัวเอง ห้า ปล่อยวางและก้าวต่อไป อาจใช้เวลา ความรู้สึกโกรธอาจกลับมาอีกครั้ง แต่ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะปล่อยวาง มันจะเบาบางลงเรื่อยๆ มุ่งมั่นที่ปัจจุบันและอนาคต ใช้พลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมา ในการสร้างชีวิตที่ดีกว่า ดูแลสุขภาพกายและใจ การให้อภัยเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลตัวเองอย่างองค์รวม หก วางขอบเขต Setting Boundary การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการเปิดโอกาสให้ถูกทำร้ายซ้ำสอง การเรียนรู้ที่จะให้อภัยไปพร้อมกับการวางขอบเขตที่ชัดเจน เพื่อปกป้องตัวเองในอนาคตเป็นสิ่งสำคัญ บทสรุป อิสรภาพที่แท้จริง เริ่มต้นที่การให้อภัย ในท้ายที่สุดแล้ว การให้อภัยคนอื่นไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของพวกเขา แต่คือการปลดปล่อยตัวคุณเอง จากพันธนาการของความโกรธ ความแค้น และความขมขื่นที่กัดกินจิตใจ มันคือการตัดสินใจที่กล้าหาญในการทิ้งสัมภาระหนักอึ้งในอดีต และเลือกที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยจิตใจที่เบาสบาย และเป็นอิสระอย่างแท้จริง เมื่อคุณเลือกที่จะให้อภัย คุณกำลังมอบของขวัญอันล้ำค่าที่สุดให้กับตัวเอง นั่นคือ ความสงบภายใน อิสรภาพทางอารมณ์ และโอกาสในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และมีความสุขอย่างแท้จริง จงเริ่มต้นการเดินทางแห่งการให้อภัยตั้งแต่วันนี้ เพราะชีวิตของคุณมีค่าเกินกว่าที่จะถูกจองจำไว้ในคุกที่มองไม่เห็น จงปลดปล่อยตัวเอง และค้นพบอิสรภาพที่แท้จริงที่คุณสมควรได้รับ คุณพร้อมที่จะให้อภัย และปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระแล้วหรือยัง